ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกการวิเคราะห์อย่างมืออาชีพและข้อมูลคุณภาพเกี่ยวกับยนตรกรรมรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดบนท้องถนน วันนี้เราขอพาคุณไปสัมผัสเสน่ห์อันโดดเด่นและวิศวกรรมอันประณีตของ Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า สีเขียวที่แสดงถึงความหรูหรานวัตกรรมและความยั่งยืนในรูปแบบที่แตกต่างอย่างเหนือระดับ Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า สีเขียวสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น สีเขียวที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนี้เน้นเส้นสายอันโฉบเฉี่ยวและโครงสร้างที่ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างงดงาม ตั้งแต่กระจังหน้ารูปทรงใหม่ที่โดดเด่นไปจนถึงไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางและสัดส่วนตัวถังที่แข็งแกร่ง รถคันนี้สะท้อนถึงความกล้าหาญในการออกแบบโดยไม่ละทิ้งความสง่างามในแบบฉบับ Lexus สีเขียวนี้ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปแต่มีความลึกและเอกลักษณ์ที่ลงตัว เปรียบเสมือนการผสมผสานระหว่างความทันสมัยในเมืองและแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ ใต้ฝากระโปรง Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังที่ลงตัวระหว่างประสิทธิภาพและความประหยัด พละกำลังหลักมาจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรแบบ สี่ สูบที่ให้ทั้งแรงบิดและการขับขี่ที่ราบรื่น พร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันได้อย่างกลมกลืน ให้ทั้งอัตราการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ โดยไม่ลดทอนอรรถรสในการขับขี่เหมาะทั้งการเดินทางในเมืองและขับทางไกลด้วยความมั่นใจ ภายในห้องโดยสาร Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า ยกระดับมาตรฐานความหรูหราด้วยงานฝีมือระดับสูง วัสดุที่เลือกใช้นั้นเน้นคุณภาพสูงสุด ทั้งหนังแท้แบบเซมิแอนิลีนการเย็บตะเข็บด้วยมือและระบบไฟสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น สีเขียวภายนอกเมื่อจับคู่กับโทนภายในที่เรียบหรู ช่วยสร้างความรู้สึกกลมกลืนอย่างมีรสนิยม ทุกสัมผัสภายในรถตั้งแต่พวงมาลัยจนถึงวัสดุโลหะตกแต่ง ล้วนออกแบบเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขับขี่และรถยนต์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เทคโนโลยีภายในรถได้รับการออกแบบเพื่อให้ใช้งานง่ายและล้ำสมัย หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงเชื่อมต่อกับอินเทอร์เฟซที่เข้าใจง่าย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามความต้องการ พร้อมด้วยระบบแสดงข้อมูลแบบ Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นตรงในสายตาผู้ขับ ระบบเสียง Mark Levinson ที่ติดตั้งในบางรุ่นมอบประสบการณ์เสียงระดับเวทีคอนเสิร์ตภายในห้องโดยสาร Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นผู้นำในด้านความปลอดภัย ด้วยระบบ Lexus Safety System บวก สามจุดศูนย์ ที่ติดตั้งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่น ประกอบด้วยระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงระบบไฟสูงอัตโนมัติรุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มระบบช่วยขับขี่เชิงรุกและระบบช่วยเลี้ยวในทางแยกเพื่อความมั่นใจสูงสุดในการขับขี่ ประสบการณ์ในการขับขี่ Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นนุ่มนวลเงียบสงบและตอบสนองได้ดีระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำงานร่วมกับเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบแม้ในขณะขับด้วยความเร็วสูง มอบความสบายในทุกการเดินทาง ที่ Auto Vibe เรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวรถยนต์คุณภาพสูงและข้อมูลที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับรถรุ่นล่าสุด Lexus ปี สองพันยี่สิบห้า สีเขียวคันนี้คือสัญลักษณ์ของความหรูหรารูปแบบใหม่และการออกแบบที่ล้ำยุค หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เชิงลึกและต้องการติดตามข่าวสารล่าสุดในโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตาม Auto Vibe เพื่อรับชมเนื้อหาสุดพิเศษอีกมากมายจากเรา